ก็นี่นะครับจมเป็นที่เรียบร้อย <coughs> 15 ไร่กับ2คัน อันนี้จมไม่เท่าไหร่นะครับ เทเลอร์จมด้วย เทเลอร์จมอยู่งูนะเดี๋ยวพาไปดูเทเลอร์ครับอันนี้ ตัวแรงแม่แก่ รอเส้นหนึ่งมาดึงครับแต่ก็เส้นหนึ่งก็มาแล้วนะ นี่ครับข้าวเต็มอุ้มนะ พลาดนี้พลาด85ข้าวโคตรดีเลย นี่ครับขึ้นไม่ได้ ฝืนมากไปไหว สายพานร้องเดี๋ยวสายพานไหม ลองดึงดีกว่า นี่เดี๋ยวพาไปดูเทเลอร์ นี่ครับถอยมามันลงเหมืองนะพื้นที่ไม่พอนะครับกับรถแล้วคันนี้เป็นแท็กซี่ยาวด้วยช่วงมันยาวด้วย
เขาบอกว่าตรงนั้นมันจะติดมันไม่เอามาเข้ามาทำไมคลิป บอกว่าเราโลม
แล้วงูมันแห้งกันมาได้ป้าบอกมาได้
มาไม่ตรงเนี้ยมันโลมลุงเขาบอกมาแล้วว่ามันคอยโลมอยู่ตรงนี้อีกวันนึงเนี่ย
ก็แทงไป3
ถนนเนี่ย
ใบแล้วมันมาได้ก็ เลยเลาะเก็บมาเรื่อย ก็จะขึ้นอยู่แล้วนะรถ ข้าวมันจะเต็มอุ้มด้วยนะ นี่ครับ ก็เก็บคืนนี้นะ15 ไร่ อย่างนี้แย่ไม่ได้เลยตูดกระดง อันนี้ไม่พอกลับด้วย ตรงเนี้ย ใครมานะ
จะโน่ก็ถ่ายได้ก็ถ่ายได้ตรงนู้นน่ะตรงนู้นเหรอที่เขาถ่ายได้
มันก็ให้หนึ่งลงมานี่ แล้วก็ไปเอาข้าวที่รถคันนู้นได้
นี่ไม่พอหรอก ไม่มีฝีมืออ่ะ
ไปจะไม่เห็นละแม่
มันมีตีมือมันมีตีมืออ่ะ
เข้างี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่รู้รถอะไรขวางอยู่ <laughs> ขำขำ เข้างี้ไม่ได้ไม่รู้รถอะไรขวางอยู่
เออ
เกินนะครับ เกินไปที่เรียบร้อยทีนี้ก็จะแบกสลิงไปนู่น
น่าจะน่าต้องใส่เป็นพ่อเลยนะ
ไม่งั้นก็ให้หนึ่งลงไปถ่ายข้าวตัวโน้นมันก็ระเบามันก็ขึ้นนะมันก็จะขึ้นอยู่เนี่ยนะรถอ่ะ
ก็ดึงไม่ได้เนี่ย
ถ่ายดีกว่า
ดึงน้องเนาะ
ถ่ายง่ายกว่า
ติดก็ได้แต่บอกว่าติดมันเนี่ยเนี่ย เออมันวันอะไรเลยวันนี้วันหน้า วันแรง
เออ เป็
แรงแท้
ดย่ำไว้ได้ลมเลยตรงนั้นน่ะ
เด็กเลยนั่นน่ะ
ก็โอเคครับเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนนะ
เอา แล้วก็เอาจะเลิกออกไปก่อนแล้วมันก็เสีย มันก็หมากันหมด
ตั้งแต่เช้าแล้วไง ตอนนี้นะครับไม่ดึงนะเดี๋ยวจะเอาท่อ ข้ามมาฝั่งนี้ จะให้รถเส้นหนึ่งไปเอาข้าว อะไร ป้า เขาบอกเก็บได้มันแข็ง
น้ำมันอยู่อ่ะน้ำมันอยู่อ่ะ
ก็เดี๋ยวเอารถขึ้น